อย่ารู้จักเลยนายอำเภอรู้จักนายอำเภอเปล่า <laughs> ทำเป็นเข้ม โอ้โห เกลียดเกลียด โอ้โหหลับอีก เฮ้ยเกนจิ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 
Nope, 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 nope.
เดี๋ยว แลดูทรงไม่ดีก่อเกินนี้ว่ะ เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ อืมก็อย่าตาย
何？お前はもう死んでいる。
เจ้าไหนตายไปแล้ว <laughs> อืมตัวเดียวได้วะ โอ้เกจี้อยู่บนอะโอ้โหไม่เอาอันนี้แทงมาอันนี้แทงมา แทงป่าวะ เฮ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยตก เอออย่างน้อยตายเองก็ดีกว่าหรอวะ เฮ้ยน่าเจ็บมาก อุ้ยโคตรฟุก เจ้าตายไปแล้ว <laughs> เฮ้ยจิบหายตาย ตาย ไม่ เนี่ยวะน่ะจังแรดตาย โอ้โห อันตีเหงาเลยกะจะเอาสักสี่ตัวหน่อย เฮ้ย ไอนา มึง มึงทำให้กูดูแย่ เฮ้ยเฮ้ยเน็ตไหลเน็ตไหล คิดว่าเจ้าได้ตายไปแล้ว เฮ้ย ตกอ๋อไม่ตกด้วย
Stuck your landing, huh?
เพื่อนแบบปวดหัว Hanzo อีกแล้วเหรอ ไม่กินจิ๋มเท่วะ หรือพาเจ็บ
It was my duty to save you. A testament to my skill.
เจ็บนะหุ่น เจ็บนะหุ่น ยิงๆเจ็บนะหุ่น เฮ้ยแมว Hanzo มา โอ้โห ตายคู่ มันคุ้มกว่ามันได้สองตัว แต่กูไม่ติดนะ เฮ้ยโดนด้วยว่ะ โอ้โห ตายเฉย เฮ้ย กูจะตายเพื่อน need healing โอ้โห ไอ้ขี้เม็ดเดียว
No kill is truly clean. Moving the robot.
Life is not forgiving.
อย่าอย่าไอ้น้องรักอย่ามาเล่นกับพี่พี่ไม่ชอบ เฮ้ยพุ่งไปไหนอะ ขอสักหัว ขอสักหัว <laughs> ขอเน้นๆ เจาะอุ้ยไม่ตาย กูแค่ฟุกเฉยๆอะ อืมอันติไว้นะตรงนี้แหละ เฮ้ย ตัว Hanzo ยิง อือหือ ฟุกหรือเปล่า กูฟุกล้วนๆเลยเฮ้ยวินโดว์จะตาย อย่าอย่าอย่า แทงอย่ามาห้าวดีพีเอส ใช่เหรอวะ เฮ้ยเฮียกูไม่ตกกูไม่ตกไอ้เฮียแต่กูตาย เฮ้ย โอ้ยไปแล้วกูบอกกูไปแล้วเรื่องของพวกมึงเหอะ
อย่าลืมอย่าลืม ถ้าชอบผมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย